ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์เมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับ อ่าเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับช่องเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางเพจเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับแล้วก็อ่า Facebook หจกเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้นะครับพามาดูนะครับพามาดูตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพง เค ที เอช นะครับเป็นของตู้ช่างเกี้ยงนะครับช่างเกี้ยงนะครับเป็นตู้มาตินนะครับ สูตรมาตินนะครับตัวนี้นะครับเอาดูรายละเอียดชัดๆนะครับด้านบนนะครับด้านบนก่อนเลยครับ ด้านบนก่อนนะครับเอาไม้อัดนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ตาภูเขาไม้อัดแท้นะครับ ไม้อัดแท้นะครับสีเป็นสีน้ำไฮไฟดิโก้นะครับ แล้วก็เบ้าเสียบมีเบ้าเสียบด้านบนนะครับ เบ้าเสียบนะครับเบ้าเสียบด้านบนนะครับเนี่ยครับแล้วก็ด้านล่างด้านหน้าจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับสวยงามนะครับ อ่า เป็นของ K อ่า ซี ที เค ซี เค ที นะครับช่างเกี้ยงออดิโอ แลบนะครับอ่า อ่า ซี เค ที นะครับตู้ ซี เค ที นะครับเนี่ยครับ ก็ใส่ดอกนะครับเป็นดอก เค ที เอช นะครับ อ่าหนึ่งแปดสามศูนย์นะครับ ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์โครงหล่อนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าว่าดอกข้างในจะเป็นดอกอ่า เค ที เอช นะครับเป็นดอกมากับมันเป็นตรงตามรุ่นของมันนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะใส่เป็นหูจับเหล็กนะครับนี่ครับ หูจับเหล็กนะครับ หูจับเหล็กนะครับด้านข้างเป็นหูจับเหล็กนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจหลังนะครับเพจหลัง เพจหลังแบบนี้นะครับ อ่าโดยรวมแล้วนะครับก็จะสวยงามนางฟ้าล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยรวมก็จะประมาณมือประมาณเท่ากับของสภาพปานของมือหนึ่งแหละนะครับนะโดยรวมแล้วนะครับ เนี่ยครับ ปานของมือหนึ่งครับนะโดยรวมแล้วนะครับนี่ครับ แต่แกงยังไม่มีสนิมเลยนะครับสวยๆนะครับ อ่าตู้ ซี เค ที นะครับเนี่ยครับ ของช่างเกี้ยงนะครับ ก็มีมาแปดใบนะครับแปดใบนะครับ เดิมๆนะครับดอกก็ดอกเดิมๆนะครับเป็นดอกโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่มากับตู้เลยนะครับเป็นดอก เค ที เอช นะครับ โครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับรุ่น เอ็ม ดี หนึ่งแปดสามศูนย์ นี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เช็คได้นะครับเช็คได้นะครับเช็ครายละเอียดได้นะครับในเน็ตในอะไรก็มีนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับใบละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใบละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ อ่ามือหนึ่งราคาแพงกว่านี้แน่นอนนะครับมือหนึ่งน่าจะประมาณ หกพัน นะครับมือหนึ่งนะครับ แต่ว่ามือตัวนี้มือสองมือสองสภาพสวยๆเดิมๆสภาพ อ่าปานของใหม่นะครับนะสภาพปานของใหม่มาดูได้ที่หน้าร้านนะครับมาลองเสียงได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพง CKT นะครับของช่างเกี้ยงออดิโอนะครับ Audio Lab นะครับอ่าช่างเกี้ยงโคราชนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ อ่ามีมาแปดใบนะครับอาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ โทรเข้ามานะครับ หรือจะ add ไลน์แล้วก็พิมพ์เข้ามานะครับ อ่าทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ